สวัสดียามเช้าๆวันที่เก้าตุลาคมครับผมพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคนส่องป่า พอกันอีกแล้วพี่น้องกับคนส่องป่ามันนี่รอป่าคือเก่า รอหาล่าเฮ็ดพี่น้องจักสิเป็นเฮ็ดหยังแน่ละ สวัสดีสุขุสุคนเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ สวัสดีสุขุสุคนละพี่น้องที่มีโอกาสแวะมาเยี่ยมมายามมาเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า พอกันเก้าตุลาคมพี่น้องมื้อนี้ กับการตามล่าเห็ดของคนส่องป่ากับยายเกดสีมานเห็ดหยังแหน่ติดตามกันไปพี่น้อง เห็ดหยังยายเกดนี่
เห็ดขาวดินเอ้ยสิพาเก็บเห็ดขาวดินเด้อพี่น้องมื้อนี้
อ่ามีแต่โจม เห็ดขาวดินเห็ดนาขาวบางพื้นที่เพิ่นเดินแกงหวานคือกันล่ะพี่น้องนี่ อ้าวตอนนี้เป็นปวกเด้อพี่น้องเห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบ
ดอกเดียว
อือ อู้ปวก <laughs>
ขาเพิ่น โอ้คือบ่มีหลายๆเนาะ
เออ งามอยู่มัน
อ่านี่จุ่มหนึงพี่น้องงามๆเลยนี่ เห็ดหนาขาวหรือว่าเห็ดขาวดินพี่น้องแกงแซ่บๆแกงหวาน อืมแม่นเบิดเลยพี่น้อง
หลายเนาะ
หลายหลาย
ดอกหนึ่ง เป็นเป็นหม่องมันนอนนี่เนาะ
อืมเป็นเดินมัน ออกมั่วได้เห็ดตัวนี้ออกเป็นเดิน เดินเคยออก
เป็นขาวๆคือหลังผู้จองไข่อยู่เนาะ
ทั้งคู่กับบ่ยั่งดอกแต่คนหลายกว่าเห็ด
อืม
อ้าวดอกงาม
งามเนาะเฮ็ดอันนี้
งามงาม
เออ
อ้าวบ่ได้เห็ดปวกกะมานเห็ดขาวดินนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เห็ดปวกนี่ฟ้าวหลายมื้อละ
น้ำก็ได้
หาเห็ดดอกเห็ดดินบ่ค่อยฟ้าวปานใดยังพอได้แกงอยู่ จักยามใดสิออกเห็ดปวกก็ได้ฝนมันตกเกิน งามบ่ หลายอยู่ตัวละผม
อืมมันเป็นขาวๆอยู่เบิดเบิดเบิด
อืมเบื้องนี่แมนเบิดแล้วนี่
เออ
อ้าวลุย
ลองเห็ดขาวดินไปก่อนเด้อพี่น้องซ้ำเห็ดปวกออก
เห็ดอื่นบ่มีก็เก็บเห็ดดินเห็ดดอนนี่ล่ะพี่น้อง
ต้นดอกหนาดีเนาะ
อืมดอกหนาดอกแข็งเดียวนี่
อืม นั่งมองบางๆ
บางหมองบางเปื่อยเร็วอยู่นี่มันสิแข็งดี
นั่งบ่ได้
เท่าแล้วเนาะ
อืม ของ โอ้ เกียไปก็กระเด็นไปน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยตุ้มแต่
อ้าว
ถึงโพนได้เนาะ
งามงาม
น่าจะเป็นเฮ็ดอัน
เอาได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องเฮ็ดตัวนี้ อ้าว
เออตัวนี้ก็มานอยู่ดอก
เห็ดขาวดินนี่ละแกงแสบ งามเนาะ
อืม
โอ้ยฝนก็ลงเม็ดแล้ว
โอ้ยฝนก็หย่อย
ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อจุ่มงามๆฝนกำโอ้ยแห้งได้ฝนนี่
ฝนก็หย่อยเพราะฝน อืม
โอ้เปียกแล้วบานลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยฝน บรรยากาศช่วงนี้คือมีแต่ฝนแท้เนาะ เห็ดขาวดินพี่น้อง หลายอยู่พุ่น
ออกเป็นเหงาเนาะ
อืม ตัวได้นิ่มอย่าเอาเด้อ
อืม งามดีเลยล่ะ
งามอยู่ ผมนี่เดินนี่สิมีแต่เห็ดพวกนี้ละพี่น้องเห็ดขาวดินเห็ดข้าวแป้ง
อืม
บางคนทีก็ว่าเห็ดหนาขาว ก็อันเดียวกันละพี่น้องแกงหวานหวาน
ให้ข้าวดินกะหรี่อยู่หกเว้ย
อืม ปลาซี่
เออ
ออกรับตามปลาซี่หน่อยพี่น้อง
เอ้ยฝนก็ย่อย
ฝนก็หน่อยพ่อฝน
อ้าว โอ้ยบ่ได้
เปื่อยบ่
อืม
จูมงามเนาะ
อืม
เอานี่ก็งามพี่น้อง พอกันวันที่เก้าตุลาคมพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกดมานี่ เริ่มแรกก็ตามหาเห็ดปวกพี่น้องบ่มีก็เลยมารอข้างบนหาเห็ดดอกเห็ดดินทั่วไป มาลุ้นติดตามน้ำกันไปยาวๆเด้อพี่น้องกับคนส่องป่าสิมานเห็ดหยังแหน่มื้อนี้ ฮะพอแต่เห็ดตัวนี้ละพี่น้องมื้อนี้
ฝนท่าฝนไข่มัน
ตัวนี้จูมมันเนาะ
อืม
จูมน้อยๆ
บ่
เสียงเล่าประจ้าของหัน
อืม
อ่านี่มีแต่จุ่มน้อยๆพี่น้อง
นี่ โอ้ย ได้รุ่นนี้เบิดเนาะ
อืม เถาบ่
โอ้ย
โอ้เถาแห้ง
หายมันผู้เก็บ
<laughs> นะอยู่โคกที่
โอ้ยบานเต็มที่แล้ว
บ้านเต็มที่เนาะแต่ยังแข็งอยู่บ่
เออ แข็ง
ตัวนี้เป็นแดงน้ำมากพี่น้อง
ตัวนี้ก็นี่จุ่มหนึ่ง
สีแดงกับสีขาวละมั้งนี่
<laughs>
นี่แต่จุ่มงามๆ
อืม โอ้ขันจุ่มแน่นี้ก็พ่อเอาแล้วเนาะ
ยายเกดมาเจอเห็ดปวกไก่หน่อยพี่น้องมาอยู่เลยบาดนี้
เอาแล้วไปอูแสบนึง ฮะ
เอาเอาปวกไก่หน่อย
เอาเบิดทุกเฮ็ดแล้วมันนี่
ปวกใหญ่พระท่านเห็นอยู่ปวกไก่หน่อยหลายคักพุ่น
อุ้ยเนาะเขาเป็นปวกใหญ่มึงได้เนาะ
มันเก็บนานได้ <laughs> เก็บยากยากพี่น้องเลย
<laughs>
แต่ว่าเวลาไปแกงแสบ
เอาไว้หวาน
แต่ว่าเก็บยาก มันดอกหน่อย
ปก
ขึ้นมาทั้งโน้นมาพอเฮ็ดนาแลพี่น้องมานี่ เปลี่ยนจากดอนเฮ็ดขาวดิน ใหญ่ปลาขึ้นมาโน่นพี่น้อง อ้าว มันออกบ่หลายแหละยังกัดมันเนาะ
อืม แหลออกม่วงเนาะ
อืม
นะเด็มมองละเล็กละน้อยสิได้ยี่ดอก เก็บหลายที่คัน
อืมแต่ก่อนออกหลายหลายแถวนี้
นะ
เอาผงเลือดพี่น้อง ขึ้นมาโน่นสารพัดเฮ็ดละบาดนี้
พุ่นดอกนึง ดอกม่วงเนาะ
อืมตัวนี้นาแหละ
สองดอกตัวละ
อ้าวเฮ็ดไข่พี่น้องว่านาเสื้อว่าสิพอเฮ็ดไข่บัดนี้พอสองดอก ปลาแถวนี้บ่ค่อยมีบันไดเฮ็ดไข่ พอถือว่าโชคดีเลย อีกพี่น้อง ดอกงามๆเลยนี่
โอ้ยอีหยังกินอืมอีหยังกินมัน
นี่ข้อขาดบ่อันยังกัดมัน อีกดอกหนึ่ง
โอ้ แหล่พะโล้เว้ย ว่าตาดียังไม่เห็น <laughs> อีหยังกินเนาะ
เฮ็ดบ่หลายปีนี้มันเลยยังกินมัน อู้เฮ็ดกองามแห้งพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลย กว่านี้อีกจักน้อยหนึ่งเนาะ
เออ มันสีงามกว่านี้กันกำลังจุ โป๊กให้คนเรา
อ่า
เสียงบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อ
นี่ เครื่องกระเซ็ดเขาเนาะ
เออ
โอ้ถ้าดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยโฮมเดียวนี่พอเอาพอเอาแต่ดอกพอเต็มที
เออ นี่
อืม
นะ รุ่นนี้ก็เอารุ่นนี้แล้วพี่น้อง
หลายหลายแต่ดอกบ่ใหญ่พี่น้องโฮมเดียว
อุ้ยพี่
โอ้มีแต่เห็ดก่อ
กำลังเห็นออกหลายนี่เด้
อืม
โอ้ กันดอกสี ซ้ำกำปั่นเนาะ
อืม ดอกเต็มทีบ่ท่านบานปานใด อืมดอกนี่ใหญ่แน่อยู่
โอ้ <laughs> โอ้ย
นี่ ดอกงามได้
อ่า เออพอหล่นอยู่ตลอดพี่
หลายอยู่พี่น้องดอกบ่ใหญ่
เฮ้ย
ได้เก็บบ่ได้ได้เก็บบ่จงเลย
จงบ่ได้
เอาอย่างเดียว
เอาเอา จงเราเขา มาแล้วเขามาเอามันเจ็บใจตัว
อ้าวเปิดออก
จะ
งาน
<laughs>
อย่างงาม ผมเดียวเด้อพี่น้องนี่ ฝนน้องยายเกดอีกดอกหนึ่ง
เฮ้ย
เห็นบ่
เออ
เกือบเหยียบ
อุ้ย บ้าขันมันใหญ่สีกบโผล่เพิ่งสีนอมันสิ
อืม ได้เป็นโลได้นี่ดอกนึงยางงามพี่น้อง
กำลังเห็นออกหลายหลาห่มนี่
อืมโฮมนี่กำลังเห็นออกหลาย
โอ้กี่หน่อยมันปกไว้
ที่หน่อยหลายเนาะ
อืม
เฮ้ยตัวนี้แห้งงามพี่น้อง
จะเอ๋
เกือบเป็นนี้
นี่พอได้ยายเกด
โอ้ยโอ้ยแพ็คคู่เป็นแฝดเลยตัวนี้
อุ้ยแฝด กำลังเห็นออกหลายเว้ยโอ้
โอ้หนอ
โอ้ยได้เป็นโล่เลยค่ะมันดอกใหญ่นี่
ถ้าดอกใหญ่ได้เป็นโล
พุ่น
เครื่องตาพุ่นล่ะ
พุ่นพุ่นดอกหนึ่ง
โอ้ยหนอ
อืม นะ
มันได้ใหญ่ติมันแปลน
เปลี่ยนแห้งเนี่ยดอกหนึ่ง <laughs> เจ้า
หลายเนาะโฮมเดียว
เออ
ถ้ามันใหญ่บู๊ก็สิเป็นแดงๆอยู่
เป็นแดงๆแล้ว
นั่นพี่น้องเฮ็ดกอโฮมเดียวเสียแต่ดอกบ่ใหญ่เต็มทีปานใดเด้อพี่น้องเป็นดอกน้อยๆบ่เอาก็บ่ได้ หาติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่า ขึ้นมาโน่นบาดนี้ ขึ้นมาทั้งโน่นทั้งป่าธรรมชาติทั้งบนพี่น้อง มาอีกโคมหนึ่งมาพออีกแล้วพี่น้องสามดอกงามๆเลยบาดนี้
ก็สิเป็นของยายเกดห้อยรถเป็นมุนๆอยู่
เออ โคมนี่แค่ในดอกงามเนาะ
เออดอกงามดีอยู่พี่
ผมมองหันที่ดอกหน่อยแต่ที่ได้
เออ จะได้มันเถอะ
อ่าดอกนี่บ่ใหญ่ปานใด
โอ้ย
เกิดพี่น้อง อู้ดอกบัวแพง
เดี๋ยว อืม ทำไมตะกี้ไม่จะรุ่นนี่ละ
เออเบิ่งขามัน
พูด
โอ้ เอ้ยขา นึงน้อยๆพี่น้อง
นะหน่อยเอาส้มหน่อยแล้วยายเกด
เฮ็ดนาแลพี่น้อง ดอกบิ๊กเลย
นะเหงื่อก็เต็มตาเลย
อืมแกงแกงกระแสบดอกใหญ่ สองดอก
ออกว่าจริงว่าจังบ่
ออกบ่จริงยังว่ามันฝนตกเกินตกทุกมื้อฝนก็ได้ อ้าวเฮ็ดข้าวแปงงามๆพี่น้อง
ถ้ารุ่นนี้พอเอาอยู่เนาะ
อืมจูงงาม
มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
เอามาตำหมูเฮ็ดกอพี่น้องมานี่
เอ้ยหาหกดอกปุ่น
อู้พี่
เอาพี่ก้อนเอาพี่ก้อน
เอาดอกนี้ก่อน
เออ โอ้มันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เห็นหลายดอก
หาตามหาเออ
เห็นหลายดอกแล้วกับหมูหลายเสียว
<laughs> เฮ้ย
นี่จะงามเนาะ
กันรุ่นนี้ไข่เนาะเฮ้ย
เอ้ยดูนี่ที่งาม
จื้อไว้เด้อจื้อไว้เด้อนี่
มาประจำอยู่มันออกเป็นย่ามยังวะ
บ่
มันบ่ได้ออกตลอด
เฮ้ยมันคือดอกนี่เนาะ
อืม
บ้า ของฉันละมื้อนี้
หมากหลายเนาะ
มัก
อ่าดอกนี่ก็งามคือกัน
โอ้มันก็ลงเขาอยู่ตัวล่ะ
มาเราบ่ทั่วคนหูบ่ทั่ว
อืม
ผมไผผมมัน เสียงรถแล่นแซวอยู่ เห็นอยู่บ่ยะเกต
เห็น
เฮ็ดกอพี่น้องแดงๆอยู่พุ่น โอ้หมานเฮ็ดกอเขามาดอนนี่ โอ้ยดอกงามคัก
เอ้ย
นี่ถ้าใดคือดอกนี่เนาะ
เออพี่จูมันโปกไว้เด้อนี่ บ่เอาดอก
ถ้าใดอุ้ยถ้าใดคือดอกนี่สุดยอดเลย
โปกไว้ซื้อไว้แน่
เอาพี่น้องยายเกดมาพ่อหมูมันอีกแล้วพุ้ยแหม่
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มานแล้วมานแล้วมื้อนี้
มันมัน
เกือบบ่เข้ามาตัวดงนี่
อืมคุณ
โอ้ย
โปกคานไว้พอ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
เออ
ผมแรกเท้าที่เฮาเก็บทำมันใหญ่ซ้ำนี่นี่
เออก็ได้หลายแล้วเนาะ
เครื่องตาอยู่ดอก
เออปุ่นเจ้าของเพิ่นมาแทะ
พุ่นดอกหนึ่ง
ใส่ โอ้
เห็นบ่
เห็นเห็น
ใหญ่บ่
บ่ใหญ่
โอ้ยังหน่อยอยู่เนาะ
เออเอาหน่อยก็เอา
เอาเอา
เอ้ยพอ
เอาหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
โอ้ต่างนอกออกนี่ไปตายเลย
อืมออกออกดีแห้ง อ้าวพี่น้องเดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วพี่น้องสำหรับคลิป วันที่เก้าตุลาคมพี่น้อง ช่วงเช้ากับยายเกดพากันตามหาเห็ดปวกตามลำห้วยพี่น้องบ่ได้ สุดท้ายก็เลยขึ้นมาดอน ป่าธรรมชาติทั้งเทิงพี่น้องเป็นป่าเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไป ก็มาเก็บเห็ดดินเห็ดกอถือว่าหมานอยู่พี่น้องพุ่นมีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเบิ่งคักๆพุ่นพี่น้อง เริ่มแรกก็เป็นเห็ดขาวดินออกจากเห็ดขาวดินก็เป็นเห็ดนาแล แล้วก็มาตำเอาเห็ดกอพี่น้อง พอห่มเห็ดกอสองสามห่มยางหมานเลยพุ่น ชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยเด้อพี่น้อง ซอยเป็นแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆที่ซอยเป็นแรงใจตลอดมาพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ร่วมติดตามเดินทางกับคนส่องป่ามาจนหอดท้ายคลิป ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ลาพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชม พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนอาจสิมี อี พี สองพี่น้องมื้อนี้หลังจากเก็บเห็ดดินเห็ดดอน สรุปคลิปคลิปเรียบร้อยก็สิเข้าไปเบิ่งดงดงหนึ่งเป็นดงเห็ดปวกเพื่อมันฟุกพี่น้อง ถ้าฟุกก็คือมี อี พี สองพี่น้อง เป็นการเก็บเห็ดปวกอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปถ้าเจอเห็ดปวก สวัสดีครับ